สวัสดีครับ ผมจีฮะเจและช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มารีวิว พี ที ร้อย Volume แปด Volume นี้นั่นเองครับ นี่กล่องสีม่วงเลยนะครับอ่าได้มาแล้วครับล็อตยิมทอยนะ อันนี้สั่งมาสดๆร้อนๆก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ เอาละครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือลูกของไคโดนะ นี่นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็สมแก่การรอคอยใครจะเก็บให้ครบนะครับ กลุ่มหมวกฟางในอนาคตผมว่าต้องมีคนนี้ฮะ ซึ่งราคาก็เบาๆนะครับ นี่สวยมากๆเลยครับตัวต่อไปก็เป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากไคโดของเขานั่นเองครับ นี่ฮะไคโดฮะ ตัวตันๆหนักๆนะครับ เต็มๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าทำออกมาราคาโอเคเลย แต่ถ้าให้พูดถึงนะครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ที่เขาทำออกมานั่นก็คือตัว Mega WCF ของไคโดอ่ะ ผมชอบตัวนั้นมากกว่านะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะ ในความรู้สึกผมนั่นเองครับต่อไปครับก็เป็นหนึ่งในเก้าดาบปอกแดงนะครับ นั่นก็คือน้องของอิโชนะครับผมนี่ครับตัวนี้เลยครับ นี่มีหน้ากากมาด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ชื่อให้นะ ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาสวยนะฮะไปตัวถัดไปเลยครับ นั่นคือองค์หญิงแห่งแคว้นวาโนะนะครับผมนี่ครับ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็ทำออกมาแบบสูงอลังการเหมือนเดิมนะครับ สวยฮะ ตัวนี้ฮะต่อไปครับก็จะเป็นโบนี่นะครับ ตัวนี้ครับผมนี่ action ตัวนี้ผมชอบนะเอาเป็นว่าผมชอบที่สุดเลยสำหรับชุดนี้คือเขาออกแบบแล้วก็ดีไซน์ออกมาสวยน่ารักนะครับผมตัวนี้ดีฮะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของเราครับผมนั่นก็คือคิลเลอร์นะครับผมนี่ฮะกำลังเป็นแบบกระโดดพุ่งทะยานออกไปจะต่อสู้นะครับผมเป็น action figure นั่นเองครับตัวนี้ฮะ โอเคครับ ก็ครบไปเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราไปดูใกล้ๆดีกว่า ถ้าวางคู่กันแล้วจะเป็นยังไงฮะ ไปครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาจัดอันดับดีกว่าครับว่าตอนนี้แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับ เอาละครับ ไปดูเลยฮะ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็มีตัวที่ทีเด็ดก็คือ ไคโดแล้วก็ลูกของเขานะครับ ยามาโตะนั่นเองครับ นี่ ครับลูกของไคโดนะ ที่ เป็นเหมือนจะ เป็นแรนะ เออ นะครับคือมันเปิด ออกมาขายช่วงแรกอะราคาแต่ละกล่องมันก็เท่าๆกันนะเพื่อนๆ เออ แต่ว่ามันจะมีบางกล่องที่แบบสูงกว่าเพื่อนนิดเดียวอะแต่ยังไม่ถึงแรนะ แต่ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นแรแหละ นะครับ เอาเป็นว่า สองตัวนี้ผมให้แรแล้วกันนะ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Just_toy นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ